เดี๋ยวมาครับ
ใกล้ชิดกันหน่อยดีกว่า
โอเค อ่ะเจมีไนน์เปิดงาน
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LOL
2020 เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
ไม่มี Love Out Loud
รอบอีกรอบ Love Out Loud
เอาไว้ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Love Out Loud Fan Fest 2024 The Love Pirate
สวัสดีทุกคน
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนผ่านทาง live streaming ด้วยนะครับถ้าใครอยู่ทางบ้านดูเราอยู่นะจ๊ะ
ครับ อ่ะ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่สองแล้วสำหรับคอนเสิร์ต LOL นะครับผม ก็ยังยิ่งใหญ่เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเรามีความสุขมากขึ้น ถูกไหม
ก็จริง
ได้เห็นทุกคนอีกรอบหนึ่งได้มาทุกคนอีกครั้งฮัลโหล
ก็ดีใจมาก ๆ
โอเคครับ ใช่ใช่
ครับคอนเซปต์ของเราครั้งนี้อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ มีเรือลำยักษ์อยู่ข้างหลังนี้นะครับ The Love Pirates นะครับ เราเป็นโจรสลัดมาปล้นหัวใจของทุกคนในวันนี้นะจ๊ะ
อ่าโหปล้นหัวใจทุกคนเลย ในหอนี้
หลายใจไปปะ
หลายใจมาก ไหนใครมาวันที่สองแล้วบ้างไหนยกมือหน่อย
ขอเสียงคนมาวันที่สองหน่อยครับ
โอ้ โห
เยอะมาก
เยอะมาก
อ่า
แล้วมีใครมาวันนี้วันแรกไหมครับ
มาวันนี้วันแรกแล้วครับ โอ้โห
โอ้
อ่า
เยอะเหมือนกันนะครับ วันนี้ยังยิ่งใหญ่อลังการเหมือนเดิมอย่างที่บอกตอนแรกว่า อย่างที่เจมีไนน์บอกว่ารับยกเรือทั้งลำขึ้นมาบนเวทีแล้วแสงสีเสียงบูอลังการมากๆ และยิ่งโชว์ไม่ต้องพูดถึงเลยปังแน่นอนครับ ทุกคนแบบว่าไม่ต้องห่วงเลยว่าแบบเฮ้ยคนเราตื่นเต้นไหมเราตื่นเต้นอยู่แล้วพวกเราตื่นเต้นอยู่แล้วฮะแต่เรามาเจอทุกคนน่ะหายตื่นเต้นเลย
แต่ก่อนอื่นวันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มกัน ขอเช็คอย่างหนึ่งหน่อย
ครับ
เมื่อวานเขาทำไว้ดีมากเลย เดี๋ยวดูซิว่าพวกคุณเนี่ยจะทำได้ดีกว่าไหม ขอเช็คเสียงกรี๊ดหน่อยครับ
อ่ะไหนลองเงียบก่อนสิครับ เงียบก่อนแป๊บหนึ่งนะ เราลองเช็คเป็นชั้นๆไหมอ่า เดี๋ยวขอเริ่มจากที่ชั้นสามนะครับ ขอเสียงของชั้นสามหน่อยครับ โอ้โอ้โห
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา ชั้นสองอย่ายอมแพ้นะครับ ขอเสียงชั้นสองหน่อยเร็ว
โอ้โห ไม่แพ้กันเลย ไม่แพ้กันเลย
ถ้างั้นชั้นหนึ่งห้ามแพ้นะครับ ขอเสียงชั้นหนึ่งหน่อย อ่า ขอเสียงทั้งฮอหน่อยครับ โอ้ยชื่นใจ
โอ้โห อันเนี้ยจริง ๆ ถือว่า warm เสียง เพราะเรามีให้ใช้เสียงกรี๊ดอีกหลาย
ครับผม
ๆ โชว์เลย
ถูกต้อง
อ่า warm ไว้ก่อน
วอร์มไว้ก่อนนะครับ
อ่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เห็นเรือใหญ่ขนาดนี้ เราไปล่องทะเลกันไหมครับ
โอ้ยดีเลยครับพี่บุ๊ค
นะ
นี่
อยากมันเริ่มร้อนแล้วอยากเปียกๆฉ่ำๆแล้วอ่ะ
โอ้ อยากขึ้นเรือแล้ว
เออ ไป ไปทะเลกันครับ